โอ้โหเดินทางมาไกลจริง
ใช่ไหม
เนาะ
ๆเอาไปแล้วดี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 
อ้าว
อ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้
ครับ
นักเรียนทั้งหมดเนี่ยแนะนำตัวต่อว่าคุณครูคนดูหน่อยนะครับผม
อ่า ครับผมมา สวัสดีครับ Ford ที เอส ศูนย์สาม ครับผม
สวัสดีค่ะ เอิร์น ที เอส เอส สิบห้า ค่ะ
สวัสดีครับ สตางค์ครับ ที เอส เอส ศูนย์เจ็ด ครับผม
อ่า
โอ้ โห
หล่อ
สวัสดีครับ Gemini ที เอส เอส ศูนย์เก้าครับ
สวัสดีครับโฟร์โฟร์ ที เอฟ ศูนย์สี่ครับ
โฟร์โฟร์ด้วย
โฟร์โฟร์ อ่า
เมื่อกี้ถือว่าเป็นด่านที่เราทอยลูกเต๋ามาถึงจุดเริ่มต้น
ใช่จุดเริ่มต้นของพวกเราทั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าคนนะครับ
ครับผม
ฝึกนับเลขกัน
เยอะมากต้องนับเลยทีเดียว
เลย
จุดเริ่มต้นของพวกเราทั้งห้าคนนี้มันคืออะไรครับพี่พอด
ก็คือการมาประกวดด้วยกัน ที เอส เอสนี่ย่อมาจาก
ใช่
Thailand School Star
อ่า
อ่าเราแข่งกันปี สองพันสิบเก้า
สองสิบเก้า
ครับผม
เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเวทีอ่าหาเขาเรียกว่าอะไรนักแสดงเข้าสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วีครับ
ใช่
ใช่แล้วเราก็ได้ประกวดแล้วเราก็ได้เข้ามาอยู่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับมันเป็นจุดเริ่มต้นของพวกเราทั้งห้าคนนี่ใช่
ทั้งสามคนนี่มีเหตุผลอะไรถึง มาประกวดอ่ะอยากรู้อยากรู้มากเลย
โหยสคริปต์แม่นเหมือนเมื่อวานเลย
คุณก็อย่าพูดสิ
เอาโทษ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  ครับผม
ไหนเล่าหน่อยเล่าหน่อย
อ่ะเล่าเล่าที่ผมใช่ไหมอ่ะก็อย่างที่บอกครับก็คือของผมเนี่ยตอนนั้นคืออยู่ม หก แล้วก็รู้สึกว่า อ่ะงงนะ
อ่ะจีนจีน
ครับผมตอนนั้นตอนนั้นเนี่ยอยู่ม หก แล้วแล้วก็แบบว่า Thailand School Star ไงก็
อุ้ย
ฮะ
อุ้ย
เฮ้ย
อ่า
เอาแล้ว
เอา
ไอเด็กนี่มันร้าย
หยอกหยอก หยอก
มันมีตาเขียวแล้วนะ
ไม่ต้องเล่าแล้ววันนี้
ยังไงยังไงยังไง
อ่า
ก็คือเอาเอาง่ายๆคือตอนนั้นอ่ะขี้อายแล้วก็แบบว่าเอออยากก้าวผ่านกำแพงที่ตัวเองแบบว่ามีตั้งแต่เด็กก็คือแบบ อยากกล้าแสดงออกก็เลยลองมาประกวดดูครับผม
ตอนนี้เป็นไงครับทุกคนโอเคไหมครับ สุดยอดเลย
อะไรพี่พี่ หล่อมากนี่
นี่
ครับผมครับ
อ่ะแล้วพี่เอิญครับพี่เอิญ
ก็ของหนูก็เห็นที่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เนี่ยเขามีประกาศใช่ไหมตอนนั้นที่เขาลงในเพจ แล้วทีนี้หนูเป็นคนที่ชอบร้องเพลงชอบเต้นแล้วก็การแสดงก็เลยมาประกวดค่ะ ก็เหมือนเมื่อวานเลยก็อยากขอบคุณ จี เอ็ม เอ็ม ที่แบบว่าเราได้ไปเป็นครอบครัว
อ่า
จี เอ็ม เอ็ม กันถึง
อืมใช่เขาประกวดนี่นะควงอภาจะได้แชมป์เลยนะ
ห้าคน เป็นจินนี่จ๋าด้วย
นี่คือท่าคงคาของคุณเหรอ นี่มันลำมวย
อ้าวก็ผมเรามวย
พวงกระดาสมลำมวย
ผมเรามวยมาไง
อ่าก็เลยติด
อ่า
ก็เลยแบบติด
ดีนะไม่เตะใครเมื่อวาน
ว่าเตะคนด้วยเหรอ
ใส่มันเลย
ว่าเตะคนด้วยเหรอ
แล้วพี่ปอพี่ปอ
อ่ะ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 
อ่ะปอบปอบ
อ่ะหน่อยหน่อย
ของผมก็มีพี่ที่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี มาครับทักมาว่าเอออยากมาประกวดไหมตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นรายการประกวดอะไรแต่ก็คิดว่าเป็นโอกาสที่น่าสนใจดีก็เลยมาลองเปิดโอกาสให้ตัวเองดูฮะประมาณนี้
อืม อ่ะ
อะไร
เขาคำแล้ว
ผมไอเฉย
อ๋อ
นั่นแหละ อืม
อ่ะ
ๆอ๋อ
อืม
อ่ะดูซิคุณพิธีกรจัดการซิ
อ่ะ ยังไงดี
ประเด็นพูดคุย
เฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรอันที่ไม่ไม่เป็นไร
เหมือนเดิมเลยเหมือนเมื่อวานเลย
อ่าอย่างที่อ่าอย่างตอนรอบ final Thailand School Star สองพันสิบเก้า ใช่ไหมก็จะมีพี่ๆในค่าย
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่
นี่มาต้อนรับนะครับมี ซิซี่นะครับพี่เตพี่นิวพี่ออฟพี่กันพี่ซิงพี่ไว้พี่ม่อนพี่ชิมอนนะครับพี่ณนนท์
เออดูรูปก็ได้
พี่อาร์มและพี่มุกนะครับก็เป็นกรรมการด้วยพี่มุกเป็นกรรมการด้วย
อืมพี่มันเป็นกรรมการด้วย
ใส่เสื้อสีอะไร
ใช่
พี่มุกใส่เสื้อสี
อ่า
ผมจำผิดเว้ยวันนั้นอ่ะผมนึกว่าพี่แจนอ่ะคือพี่มุก
ผมจ
อืม
ผมเห็นหลังเวทีไงพี่แจนเขาก็จะเดินแบบว่า สวยสวยมาเลยนะสวยมาเลยตอนนั้นเขาเป็นซิซี่
ำอ่ะ
อ๋อคนนี้พี่มุกไงพี่มุกที่เป็นกรรมการผมก็จำผิดมาตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มันเป็นมุกมันเป็นมุกใช่ไหมเมื่อวาน
ใช่ มันเป็นมุกมันเป็นมุก อ้าว
อ้าว
ไม่ตอบ ไม่มีอะไร ไม่ใช่เขาก็
อ่ะ
อ่ะ
ต้อนรับเราอย่างเป็นแบบว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่น
ครับอืม
ใช่
ได้เจอไอดอลผมด้วย
อ่าใครใครครับ
ไอดอลคือคุณเพิ่งคุยกับเขาไป
ณนนท์กรพัฒน์
อ่
ไม่ใช่เหรอ
เขาเขาเพิ่ง
า
อ่า
บอกว่ามึงจะพูดชื่อกูทุกเวทีไม่ได้นะ เขาพูดอย่างนี้แต่ว่าผมจะเดินตามรอยพี่ครับพี่ณนนท์
อืม
อืม
โอ้
อ่ะ
อ่ะ
เอ่อก่อนที่จะเล่นเกมต่อไปแล้วกันนะ
ครับ
เอ่อไหนๆพวกคุณสามคนก็มาแล้ว
อ่า
อยากมีอะไรพูดกับเอ่อผู้คนที่มาดูคนหนึ่งหมื่นกว่าคนตรงนี้ไหม
โอ้
ครับ
สตางค์ครับ
ครับผมก็ ยังอยู่กันไหมโอเคครับ
อยู่อยู่อยู่
ก็อยากขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับผมที่ให้โอกาสพวกเราทุกคนเลยแล้วก็ อ่ารู้สึกขอบอ่ะขอบคุณแฟนคลับนะครับที่มาดูกันทุกวันนี้เลย เอ้ยโอ้โหลวนลามแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเพื่อนไม่เป็นไร
ครับผมขอบคุณขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับผมที่มา support น้องๆวันนี้นะครับก็อยากให้ support น้องต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็ขอบคุณมากครับ
เสียงให้พี่สตาร์หน่อยครับ อ่า อันใหม่
เชื่อเหรอครับ
สวยมาก
ก็ดีใจกับน้องๆนะคะที่มีเป็นมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองแล้วก็ภูมิใจในตัวน้องๆมากคือแบบเห็นตั้งแต่ตอนที่เราประกวดกันมาจนเรียนการแสดงด้วยกันแล้วก็พอมาเห็นวันนี้ดูดิมีคนรักน้องๆเยอะขนาดเนี้ยก็ภูมิใจแทนน้องๆมากเลยค่ะ หนูอยากพูดอีกอย่างหนึ่งได้ไหมอ่ะวันนี้แม่หนูมาดูด้วยอ่ะ
อะไรนะ โอ้ยไหนแม่
อ๋อ
ไหน
พอเห็นรูปด้านหลังเราคิดถึงแม่อะตอนนั้นแม่เล่าให้ฟังว่าแม่หนูอะกำพร้าแล้วขอพรให้หนูแบบได้อะ
อ๋อเหรอ
อ้าว
พระอะไรขอได้ไหม
หนูอยากขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่อยู่ในทุกก้าวชีวิตของหนู แล้วก็ขอให้แม่ดูแลสุขภาพ แล้วก็อยู่กับหนูคอยก้าวไปกับหนูทุกๆขั้นเลยนะคะ ขอบคุณที่ support หนูค่ะ
เฮ้ยน่ารักมากเลย
น่ารักน่ารักมาก
ฟอร์ดอะไรหลายครับ
คนสุดท้ายแล้ว โอเคครับ
ต้องดีกว่าพี่เอิญนะเมื่อกี้นะ
ไม่เชื่อนะ
วันนี้แม่คุณมาเปล่า
แม่มา
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่
ไม่รู้
โอ้มาเถิดนะ
ไม่รู้ ไม่รู้ อยากอยากพูดเหมือนพี่เอิญละกันครับก็ คือเราก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบ support น้องๆทำให้น้องๆสามารถมีคอนเสิร์ตนี้ได้แล้วก็ทุกๆการเติบโตของน้องผมรู้สึกว่าพวกเราอ่ะดีใจกันมากที่เห็นแบบแต่ละคนพัฒนาการไปทางด้านที่ดีทั้งแบบทักษะแล้วก็ทั้งแบบ ความประสบความสำเร็จนะครับผมก็รู้สึกว่า ต้องขอบคุณทุกๆผู้ใหญ่ทุกๆคนและพี่ถาใดๆนะครับผมก็รู้สึกว่าขอโทษที่ติดคำว่าใดๆนะครับ <laughs> ขอโทษ ขอบคุณพี่ถาและก็ผู้ใหญ่ทุกๆคนนะครับที่ให้ โอกาสเราในการแสดงความสามารถทุกๆครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงหรือด้านในการด้านการแสดงก็
ครับผม
ผมดีใจมากที่ได้โอกาสทุกๆโอกาสนะครับผมขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมไม่พอเลยั
ขอบคุณคร บ
อ่ะ นั่นแหละก็ขอบคุณทั้งสามคนเอ้ยทั้งสี่
อ่า
สาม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 
สามสามสาม
ทั้งสามคนมากนะครับที่เขาเรียกว่าอะไรมาร่วมย้อนไปจุดเริ่มต้นของพวกเรา
อ่า
แต่ ยังไงดีเจมีไนน์โชว์ต่อไหม บอกว่าอยากจะโชว์ของไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอ้ย
โอ้จะอวดพูดสิโอเค
โอ้
อยากโชว์ของแล้วใช่ไหม
อืม
อ่า
คุณเตรียมของมาเยอะไหม
โอ้โหเต็มเลย เราเล่น
อ๋อเต็มกระเป๋า
โอเค ต่อเลย
คิดว่าคิดว่าแบบเฮ้ยเตรียมมาเต็มเลยสิ
หาเลย
โอ้โห
เออ
เออ นี่เมื่อกี้ถ้าแบบขึ้น
เฮ้ย
เสี่ยวไปเสี่ยวไป
โอ้โหเสี่ยวไป
โอ้โห แต่
โอ้โห
ทำมวย
เอาต่อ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 
เออเออเออแต่ข้ออย่างอย่างที่ทุกคนเห็นกันนะครับคอนเซปต์ของการที่จะไปด่านต่อไปเนี่ยต้องมีการพูดว่า Game start
ครับ
เพราะฉะนั้นผมพูดไปแล้วผมอยากให้พวกคุณพูดบ้าง
ได้เลยครับ
อ่ะไป
ไปอยู่ตรงกลาง
มามา
ว่าไง
ไปอยู่ตรงกลาง
กลาง
ครับ
อืม
ได้เลยครับ
ทุกคนพูดพร้อมกันนะครับ คุณครูกำลังเอ่อ เป็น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 สั่งสอนอยู่นะเข้าใจไหม
สตาร์โต
โอเค
พูดตามครูนะ
อ่ะ
ครับ
Game start นะ
ทีมสตาร์โต
ครับ
ครับ
สามสองหนึ่ง Game start
Game start อ่า
อ่า
พอใจแล้ว
เย้
<laughs>